สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดต การเลี้ยงหอยหอมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เป็นวันที่สิบสองของการที่เขาเอา ของการเอาเขามาลงไว้ในบ่อ แล้วก็หาอาหารให้เขา ตอนนี้ก็ก็เป็นแตงนะคะ ตอนนี้เป็นแตง ตัวนี้เป็นข้าว ข้าวเขาก็กินนะคะเพื่อนๆนี่ แต่จะค่อยหาอาหารลงให้เพิ่นทุกมื้อนะคะ ตัวนี้เป็นข้าว ข้าวนี้เพิ่นก็จะมากินอยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นแตง เขาก็จะกินแตง แล้วก็กินข้าว เอาบักฮุงลงพี่น้อง เอาบักฮุงลงไว้เมื่อวานนี้ เอาบักฮุงมาลงไว้นะคะ เขาก็จะบ่ค่อยกินนะคะ บ่ บ่ค่อยกินเลยแหละ เมื่อวานนี้เห็นเพิ่นขึ้น บ่ บ่ขึ้นหลาย เมื่อวานขึ้นมาบ่หลาย มื้อนี้ก็ถือว่าขึ้นบ่หลายนะคะนี่ ถือว่าขึ้นไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นที่อากาศหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะคะ อากาศมันร้อนอบอ้าวหลาย เพิ่นก็จะบ่ขึ้น ตอนนี้ก็จะเอาน้ำหดนะคะ เอาน้ำหดให้เพิ่น ให้เพิ่นซุ่มอยู่ตลอดนะคะ หด หดน้ำ ตัวนี้เป็นบ่อ ตัวนี้เป็นบ่อที่ ที่สอง ตัวนี้มาเป็นบ่อแรก ตัวนี้เป็นบ่อแรก แล้วก็จะเป็นบ่อใหญ่กว่านะคะ พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นก็ ก็ขึ้นมาบ่หลายนะคะ นี่ นี่เป็นบักฮุง หรือมะละกอนะคะ ตัวนี้ รู้สึกว่าเขาจะไม่เข้า ไม่เข้าหาเลย แต่เขาจะกินแตง ส่วนมากจะกินข้าว กินข้าวแล้วก็กินแตงนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาบ่หลายนะคะ ขึ้นมาบ่หลาย นี่ ขึ้นมาหน้าโตก็ได้นะคะ นี่ <laughs> ขึ้นไม่เยอะเลยเพื่อนๆ ตัวนี้จะอยู่ข้างบน นี่ ก็จะค่อยเอาน้ำหดเพิ่นเรื่อยๆนะคะ มาดูบ่อนี้บ้าง ตัวนี้เป็นบ่อที่สาม ตัวนี้เป็นบ่อที่สาม ตัวนี้เพิ่นก็จะกินบะฮุงอยู่นะ นี่เพิ่นจะเข้ามากินมะละกออยู่นะคะ แล้วก็กินข้าว แล้วก็กินแตง มะละกอเขาก็กินอยู่นี่ นี่ แล้วก็กินแตง กินข้าว กินแตงนะคะเพื่อนๆ สิไต่ขึ้นไปซ้าย <laughs> ไต่ออกข้างนอกบ่นะ นี่ ก็อาจจะเป็นน้ำอากาศนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มแห้งนะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นน้ำอากาศนะคะ อากาศเขาไม่ชุ่มชื้น อากาศเพิ่นบ่ชื้นเนาะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าก็รดน้ำเพิ่นอยู่นะ นี่ มือ มือว่าน มื้อก่อนนี่ มาเบิ่งเพิ่นบ่ขึ้น ก็เข้าใจว่าเป็น เป็นวัน วันพระเนาะ เป็นวันพระที่เพิ่นบ่ขึ้นมา มื้อวานนี้เขามาเบิ่งเพิ่นก็บ่ขึ้นคือกัน ขึ้นมาบ่หลาย มื้อนี้ก็ยังขึ้นบ่หลายอีก วันนี้เป็นวันที่สิบสองของการที่เขาเอาของการเอาเขามาลงไว้ในบ่อนะคะ เพื่อนๆ ก็จะค่อยอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ว่าพัฒนาการเพิ่นจะออกมาเป็นแบบใดแน่ แล้วก็จะค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะคะว่า เพิ่นจะกินหยังแน่ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดที่จะให้เพิ่นอยู่ได้ ในบ่อนะคะ นี่ ก็รอเบิ่งความคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ดูความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ดูความคืบหน้าว่าเขาจะไปยังไงบ้าง จะเป็นไปยังไง จะไปยังไงมายังไง จะขึ้นมากินอาหารในเวลาไหน แล้วเขาชอบกินอะไรนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ก็รู้สึกว่า เพิ่นจะบ่ค่อยขึ้นหาอาหารนะคะ แต่ว่ามีห้อยกินอยู่ <laughs> มีหอยกินอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นมาบ่หลายเนาะพี่น้องปกติมันจะขึ้นหลายกว่านี้นะ นี่ก็ถือว่าขึ้นมาไม่เยอะ ปกติแล้วเขาจะเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆ คงจะเป็นน้ำอากาศน้ำแหล่ อากาศมันร้อนอบอ้าวบ่ จังบ่ขึ้นมากินอาหารเอ้า บ่ต้องไต่ออกมาเด้อ นี่บ่อนี่ปกติแล้วบ่อนี่มันจะขึ้นมาหลายกว่าหมู่ ปกติแล้วบ่อนี่มันจะขึ้นมาหลายกว่าหมู่แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นขึ้น ตัวนี้เพิ่นก็กินข้าว <laughs> ตัวนี้กินแตง ตัวนี้กินข้าว ตัวนี้ก็กินข้าว ตัวนั้นตัวเล็กตัวนั้นตัวเล็กกินแตง ตัวนี้ก็กินแตง เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้บ่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเมื่อคืนเพิ่นขึ้นมามีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่นหังขึ้นมาบ่หลาย ตัวนี้ก็กินแตง อืม ซุ่มที่เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ ไต่อยู่ข้างนอกนะคะ ซุ่มที่เพิ่นบ่กินเพิ่นก็จะไต่อยู่ข้างนอก ปกติแล้วบ่อนี้เพิ่นจะขึ้นหลายนะนี่ ค่อยเอาน้ำหดให้เพิ่นให้เพิ่นซุ่มอยู่ตลอดนะคะ มองบ่อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้ตากแดดนะเพราะว่าเพิ่นเป็นห่มอยู่ในห่มใหม่เนาะพี่น้องอยู่ในห่มใหม่เพิ่นจะห่มเบิดมื้อ จะห่มเบิดมื้อเลยในนี้ <laughs> ตัวนี้กินแตงตัวนี้กินข้าว โอ้มื้อนี้เพิ่นขึ้นน้อยๆเพิ่นขึ้นมาหลายแหมมื้อนี้ ตัวนี้ก็กินแตง ตัวนี้บักแตงตัวเก่าเพิ่น แตงตัวเก่า เก็บออกก่อน บักฮุงเอาบักฮุงออก เอามะละกอออกไป บักแตงตัวเก่าก็ มื้ออื่นจะเก็บตัวเก่าออกแล้วก็จะเอาตัวใหม่เขามาให้เพิ่นอีกนะคะมื้ออื่น พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ